สวัสดีครับมาพบกับบอยชาโคเช่นเดิมนะครับมาพบกับบอยชาโคก็ต้องมีการรีวิวรถสวยๆนะครับวันนี้นะครับบอยจะพามาดูอีกหนึ่งคันนะครับที่เป็นกระบะยกสูงสี่ประตูครับที่แต่งน่าสนใจด้วยนะครับผมก่อนจะไปรับชมนะครับบอยรบกวนนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ช่องบอยชาโคด้วยละกันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็ไม่พลาดรถสวยๆด้วยนะครับมาดูกันครับว่าบอยพามาดูรุ่นอะไรนะครับ ด้านหลังนี่เลยครับบอยอยู่กับเจ้าตัว Ford Ranger XLT สี่ประตูนะครับรุ่นนี้นะครับมีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ออโต้ราคาที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับส่วนเกียร์ธรรมดาที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับรุ่นนี้จะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะลูกค้าสนใจนะครับก็รีบจับจองมาแล้วกันนะครับ คันนี้นะครับบอยได้แปลงหน้าให้ลูกค้าไปนะครับคือยกทั้งกันชนหน้าออกเลยนะครับตัวนี้เราได้ใส่กันชนหน้าเป็นกันชนหน้า เอส หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับตัวนี้นะครับจะมีจุดเด่นในเรื่องของตัวนี้บอยทำแข้งที่เป็นสีแดงด้านล่างให้ลูกค้าด้วยนะครับเพราะว่าบางคลิปนะครับก็จะมีแข้งที่เป็นสีบอลเดิมๆนะครับอันนี้บอยได้ทำเป็นสีแดงให้กับลูกค้านะครับ ถัดมาด้านบนก็ในเรื่องของตัวหนังสือนะครับที่มีคำว่า เอฟ โอ อาร์ ดี ตัวนี้นะครับลูกค้าได้เลือกนะครับเป็นดำตัดขอบแดงที่สำคัญนะครับคันนี้จะคุมคอนเซปต์ในคือในเรื่องของดำเงาทั้งหมดเลยนะครับลูกค้าก็จะเห็นในเรื่องของบางคันนะครับที่บอยถ่ายไปจะเป็นดำด้านนะอันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่เป็นดำเงานะครับผมแล้วก็รุ่นนี้จะมีในเรื่องของไฟตัดหมอกจากโรงงานไว้ให้แล้วนะครับผมก็ไม่ต้องติดเพิ่มนะครับด้านบนนะครับบอยได้อัปเกรดไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบมัสแตงนะครับก็จะมีไฟวิ่งแบบนี้พร้อมไฟคีบสามคีบนี้ให้ด้วยนะครับพร้อมกับตัววงแหวนด้านในตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบกลมนะมันจะมีแบบกลมแล้วก็แบบเหลี่ยมนะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของสีวงแหวนด้านในก็สามารถเลือกได้จะเป็นสีเดิมหรือว่าจะเป็นสีแดงหรือว่าสีน้ำเงินเลือกมานะครับผม ด้านบนกันบ้างนะครับเรื่องของจมูกหรือสกู๊ปนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นสกู๊ปฟิตขนาดใหญ่ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวฝากระโปรงนะก็จะดูค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมพร้อมกับตัวสัญลักษณ์ตัวนี้เป็นรูปกระทิงนะกระทิงแดงตัวนี้สามารถเป็นสีได้ด้วยเลือกสีได้จะเป็นสีแดงแบบนี้หรือสีอะไรก็ได้ที่ลูกค้าชอบนะครับส่วนสัตว์ตัวนี้ก็สามารถเลือกได้นะจะมีกระทิงมีม้าแล้วก็มีแรดนะครับอันนี้ก็ทำเป็นดำเงาเช่นเดียวกันก็คุมเป็นโทนดำเงาทั้งหมดเลยนะครับ ด้านข้างในเรื่องของคิ้วล้อตัวนี้เป็นคิ้วล้อขนาดหกนิ้วแบบไม่มีหมุดนะครับอันนี้ก็ทำเป็นแบบดำเงานะอันนี้ที่ยึดกับตัวรถนะครับเราจะยึดจากด้านล่างนะครับด้านบนก็จะมีในเรื่องของแปะด้วยกาว สาม เอ็ม และเก็บงานด้วยซิลิโคนทำให้วิ่งยังไงก็ไม่หลุดนะครับผม ถัดมาที่ด้านล่างกันบ้างนะครับตัวนี้เป็นแม็กขนาดขอบสิบหกนิ้วนะครับเป็นแม็กสไตล์ออฟโรดนะครับเป็นขอบสิบหกนะครับขนาดยางจะเป็นสองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับรัดกับยาง Monster เอ ที สาม ตัวนี้สามารถวิ่งได้ถนนดำแล้วก็ถนนลูกรังนะครับส่วนในเรื่องของยี่ห้อยางก็เลือกได้ทั้ง Monster แบบนี้หรือว่าจะเป็น Maxxis หรือจะเป็น Hankook ก็ได้ลูกค้าเลือกมานะครับผม ชอบแบบไหนก็เลือกมานะครับ แล้วก็ในเรื่องของครอบแก้มตัวนี้เป็นครอบแก้มแบบดำเงานะครับก็ถ้าไม่ครอบตัวนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมไปเลยนะ แต่นี้ก็ครอบคุมโทนให้ ตัว XLT เราก็จะมีในเรื่องของไฟเลี้ยวนะครับที่กระจกให้แล้วนะครับ แล้วก็เลนส์เป็นตัวเลนส์ปรับไฟฟ้าด้วย แล้วก็พับแบบไฟฟ้าด้วยนะครับผม ส่วนฟิล์มตัวนี้เราก็แถมเป็นฟิล์มเซรามิกให้นะครับ ตัวนี้บอยติดให้ลูกค้าเป็นบานหน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบ ลูกค้าสามารถเลือกความเข้มได้นะครับผม แล้วก็คิ้วกันสาดบอยก็ติดให้ทั้งหมด สี่ ชิ้น เพราะเดิมๆจากโรงงานจะไม่มีคิ้วกันสาดนะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของอ่าเวลาเราลดกระจกลง ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยตัวฝนก็จะไม่สาดเข้านะครับ ตัวนี้ก็มีข้อดีนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของการครอบเช่นเดียวกัน ตัวนี้บอยก็ครอบให้เป็นแบบดำเงานะครับ ตัวนี้ก็จะปกป้องกันเป็นรอย ไม่ว่าเราจะล้วงเล็บหรือว่าเครื่องประดับมันไปโดนตัวเบ้านี้อาจจะเป็นรอยก่อนแต่นี้เราครอบให้นะครับ ก็ปกป้องการเป็นรอยนะครับ ส่วนบันไดข้างก็มีมาให้จากโรงงาน เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนในเรื่องของครอบตัวนี้บอยก็ครอบเป็น ดำเงาให้นะครับ ส่วนสเปคในเรื่องของเชื้อเพลิงของเขาก็จะเป็นดีเซลนะ สามารถเติมได้ทั้ง บี เจ็ด บี สิบ แล้วก็ บี ยี่สิบ ลูกค้าสะดวก B ไหนก็เติม B นั้น ส่วนสเปคบรรทุกที่แบบไม่ต้องเสริมแหนบเลยนะ เราบรรทุกได้ หนึ่งจุดสาม ตัน หรือว่าตัน ห้า ก็ยังไหวนะ โดยที่ไม่ต้องเสริมแหนบด้วยนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของด้านบนที่เห็นได้ชัดก็จะเป็น roll bar เหล็กแบบแขนยาว ตัวนี้เป็นแบรนด์ Outlander ที่เป็นตัวท็อปของเขานะครับ ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์เป็น สี่ สี่ ดับเบิลยู ดี นะครับ ก็คือเหมือนกับ สี่ สี่ โฟร์ wheel ได้นะ ก็คือให้มันดูเป็นสายลุยขึ้นมา แล้วก็พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้ด้านบนหัวเก๋งให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของครอบหน้าแล้วก็มีครอบท้ายให้ก็เป็นแบบดำเงานะครับ ที่เพิ่มเติมและเด่นชัดขึ้นมาในเรื่องของตัวครอบกาบตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า FORD หรือคำว่า Ford นั่นแหละ ตัวนี้ลูกค้าก็มีตัดเล่นเป็นขอบแดงด้วยนะ บางคันลูกค้าชอบเป็นดำล้วนก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นขอบแดงก็สวยดีนะครับ ก็ดูสปอร์ตดูโหดดีด้วยนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับ ก็เป็นในเรื่องของ กันชนท้ายแขนโอบแบรนด์ Outlander นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเช่นเดียวกันของแบรนด์ Outlander นะ ก็จะมีในเรื่องของหูแดงให้พร้อมกับไฟถอยที่เป็นสปอตไลท์นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของตุ้มลากให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ครบๆเลยลูกค้าใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ชอบกันไหมครับ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้แต่งหล่อๆแบบนี้ก็สามารถติดต่อมาหาบอยชาโคได้นะครับ เดี๋ยวบอยจะแปะ ไอ ดี ไลน์มาให้ หรือจะโทรมาที่ ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า นะครับ บอยชาโคที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ